อุโมงค์มันเป็นแหล่งมัน ไอ้รวยทั่วนะ จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ มีแต่น้ำ มีที่ลับ ของแม่งสารพัดเก็บไปเกมนี้ เน้นของครับ เนี่ยเก็บเยอะไหมล่ะ เยอะจริงๆเลย ทางนี้ครั้งก่อนเข้าละมั้งเออ ดีนะมันไม่เต็มถ้าเต็มนี่พวกนั้นมาแน่นอน อืมมีอะไรเก็บก็เก็บให้หมด ต้องแฮกตู้นี่ ผมแฮกทุกตู้มั้งเกมเนี้ย แล้วมึงต้องดูต้นทางดี อันดับแรกกูหาตรงนี้ก่อน เอา เออ ต้องไปด้านบนอย่างเดียวสินะ ไม่งั้นไม่รอด จึ๊บ จึ๊บ อันสุดท้าย นี่ไง จึ๊บ โอเค เออ ไป มันเปลืองกระสุนนะต้องใช้นี่ตีนะครับ เฮ้ย อะไร ไม่พอใจเหรอ ไฟฟ้าต้องใช้บ่อยอยู่แล้ว เก็บให้ทั่ว มีอะไรก็งัดหมด แงะเงอะงัดงัด ไป อ่ะ ครบครบ มีอะไรกูโดหมด เกมนี้เน้นโดโล แงะ
Jesus loves me, this I know,
อ๋อไอ้นี่มันให้ดูฉากนะครับ ให้ถ่าย รูป
for the Bible tells me so.
แป๊บนึงก่อนกูจะถ่ายมึงกู ขอเก็บของให้หมดก่อน
Little ones to him belong. They are weak, but he is strong.
ต้องถ่ายนะครับ ดูที่สวยไหม
Here till you got my research.
ภาพเนี่ยโอ้โหโอเคเลยเกรด บี
Loves me, this... Oh, come
แต่ภาพเด็ด
on then. I'm sorry, Father. I'll do what you say. I- I'll do what you say. You think I'm so forget?
ๆอืมจะทำอะไรกู ก็ได้สี่อย่างเด้อ เอ๊ะอยู่มันจะมาหาเราบอกว่าจำได้เลยแน่นอน
You think you know me?
กูกะแล้ว
Fucking thing!
นั่นท่าไหนเหรอ ท่าใหม่จำไม่ได้ท่าอะไรครับเดี๋ยวลองดูก่อน
Trick the security system. Set security bots and turrets on your enemies.
อ๋อลืมไปเหมือน
I'm just lonely.
ทำให้มันโจมตีกันเองอะ
I'm, I'm lonely.
ทำให้มันโจมตีกันเอง
You think you can trick me?
อันดับแรกผมไปเก็บของก่อน แบบไอ้นั่นน่ะสีนะเมื่อกี้มันเป็นมิตรกับเราป่ะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดีสุดกูยิงก่อน ช่างมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โห ที่เล่นลับจริงๆมาแฮกให้หมด แม่ง auto hack หายากเว้ยเสียเวลานะแต่ผมก็ชอบแฮกเล่นนะครับ เป็นการทดสอบสายตาเล่น เอาอันไหนวะ อันนี้สิ นี่นี่ นี่นั่นนู่นนั่นนี่ นี่นั่นเอาแล้วอยู่ไหนต่อ ปลืด เสื้อดีวะ อ่ะไปต่อ น่าจะถึงประมาณแต่นั้นแล้วครับ
You have the research camera? Good.
ไปกดย่องทำไม
Guess it's time to get to work for old Peachy.
เอาอีกแล้ว
Take the man's pictures and let's get the hell out of this place.
โอ้กูจะไปยังไงดีวะเนี่ย เอากดผิดอยู่ไหน เออ นี่ นี่เจอแล้ว ลืด อ๋อครับผมเนี่ยถึงครั้งก่อนผมอยู่ที่เนี่ย แต่พักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะอาจจะเดินไปสักพักก่อน แต่แล้วมาถึงตรงนี้ อืม ยิงก่อน เกือบไม่เห็น อะไรอะไร
I'm just lonely. I'm, I'm...
เออตี อะไรวะ เออเดี๋ยวครั้งก่อนผมบุกมาที่นี่ก่อน ผมไปไปห้องนี้ก่อน เอางั้นเป็นพอที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยว save นี้สวัสดีสวัสดีครับ save แค่นี้ก่อนแป๊บนึง จึ๊บ จึ๊บ save อ่า อ่า โชคดีครับนี่นะครับ ผมมีอยู่เท่านี้นะครับ เกมในเครื่อง Far Cry นะครับ นอกเป็นเกมแรก ไอ ซี ไอ วี ต้องมีแฟลชไอ้นั่นการ์ดจอช่วย ไอ้นี่เล่นได้อยู่แล้ว แต่ยังไม่เคย cast นี่ต้องใช้การ์ดจอช่วย นี่รุ่นน้องน้องของเพื่อนเคยมาเล่นนะครับ ผมเคยยังไม่ได้จริงจังแค่ช่วยเขาเล่น เกมนี้ก็เล่นอยู่ นี่ยังไม่ได้จริงจัง นี่ก็เคย cast ไปสองแล้ว แต่ว่าลบไปแล้วนะครับ วันหลังจะไป cast ใหม่ใน YouTube อืม เอาลาดอ่าสวัสดีครับ